คันจิตมันรู้อยู่ซื่อๆมันบ่ไหลไปกับความหมายนี่เห็นแต่เพียงว่าการปรุงแต่งนี่เป็นแต่เพียงสิ่งบางสิ่งปรากฏให้รู้รู้แล้วก็จากไปแล้วมันก็ปรุงขึ้นมาใหม่แล้วก็รู้แล้วก็จากไปก็ปรุงขึ้นมาใหม่แล้วก็รู้แล้วก็จากไปเป็นปัจจุบันขณะทุกครั้งที่เฮาตระหนักรู้มันเป็นปัจจุบันอยู่ตลอดเวลาคือมันรู้อยู่รู้อยู่รู้ในปัจจุบันเนี่ยมันจะมาตกลงตรงปัจจุบันอย่างเดียวเลยเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามันจะบ่สนใจทั้งอดีตและอนาคตแล้วมันจะบ่ได้ยึดถือในตัวปัจจุบันด้วยมันจะรู้อยู่ในในขณะปัจจุบันนั้นโดยที่มันบ่ได้สำคัญมั่นหมายว่าเป็นปัจจุบันน่ะมันเป็นปัจจุบันโดยที่มันบ่ต้องไปสำคัญว่าเป็นปัจจุบันด้วยเพราะว่าปัจจุบันแท้จริงมันอธิบายบ่ได้มันเป็นธรรมชาติรู้ซึ่งมันเร็วมากมันมันรู้ปุ๊บแล้วมันก็จบไปแล้วในขณะนั้นมันบ่แม่นว่ารู้แล้วก็ แล้วก็เป็นปัจจุบัน แล้วก็มารู้ตัวต่อไป แล้วจะกลายเป็นตัวอนาคตอะไรอย่างมันบ่แม่นจังซั่นมันเป็นเรื่องปัจจุบันที่มันมีอยู่ตลอดเวลาเป็นปัจจุบันอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าเฮาหังบ่เข้าใจตัวสภาวะที่มันเป็นปัจจุบันแค่นั้นเอง